CookieLand Shop เติม RoV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็เปิดคลิปแบบงงๆนะครับ ผมได้หยิบ <coughs> คือไม่ได้หยิบนะครับ ไปเข้าน้ำมา แล้วมันกด auto ให้ <laughs> มันเลือก Butterfly อันแรกให้ผมเลย โคตรเกรียน
หวังว่านี่จะไม่น่าเบื่อนะ
แบบว่าโคตรเซ็ง มาครับ แล้วก็วันนี้นะฮะ ก็เอา Weak มาด้วยเหรอ ไปเปลี่ยนไปตอนไหนวันนี้ งั้นถ้าดาบ Weak มา เราลองเล่นเป็นสาย2ดาบไหมชิบหายละ แต่ว่ามี Weak อันหนึ่งดาบถึกอันหนึ่งถือว่ามันถึกแค่ไหนนะครับ แต่ว่าเราเป็นสาย damage แล้ว <laughs> เดี๋ยวมาลองดูกัน มันต้องชนกับฉี่ด้วยไง แล้วโดนผลักโดน burst ก็น่าจะได้อยู่ ไปครับ ตัวเมตายอย่าไปยุ่งกับเขาเลย ลำบากเลยครับฉี่ มาถึงผมมาชนกับเขาลำบาก รุนเจาะร้อยนะครับเพื่อนๆ โอ้โห มันแยกได้ด้วย มันเข้าแบบ ตาย ฮีบีโอ้โห เอาเพื่อนเราก็มานี่มา วิ ไม่ดี ไม่ดีละ โอ้โห 4 คน 4 ต่อ 4 แต่ว่า สวนกดวิ เฮ้ยเขาเป็นอะไรของเขาวะน่ะได้โดดนะเดี๋ยวก็รอสู้ก่อน แต่ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะเพราะผมก็ไม่เคยเล่นเอามาชนกับฉี่เหมือนกัน แต่รู้สึกว่าน่าจะชนไม่ได้ไม่ไหวอยู่แล้ว โอเค ได้คลิปเต็ม ได้3 จะแตกตรงกลางได้สวย เล่นสวย เอาเลยไหมล่ะ ลงมาก่อน โอเคผลักไม่โดนเพื่อน มันเป็นตัวหลัง ตัวหลัง ค่อนข้างลำบากเลยทีเดียวครับ นี่ก็เจ็บ ออกรองเท้ากอกก็ไม่มีการเวท โอ้โห แล้วอย่างแรง เอ้าแตกหมดอีก เจริญเจริญ
การมีชีวิตที่ดีสำคัญกว่าทุก
เดี๋ยวนะครับ โอ้ ใจเย็นนะครับ นะครับ นะครับ สวยเพื่อนวีค กดวีคเพื่อโดนสวน โอเค ได้คิวมาจากการที่เพื่อนเติมนะฮะสวยเลย เดี๋ยวเรามาขึ้นเป็น เพื่อนๆวางไปเลย โบเคนหรือว่าเจาะเกาะเหลืองดิ จริงก็น่าจะมีเหลืองครับเกมนี้ มีเหลืองมีเหลือง โอเค2 stack ฉีเดินกลับฉีเดินกลับเอาเป็น เจาะเหลืองแล้วกันนะครับอยากได้เลือดนิดนึง ได้ cooldown นิดนึง
An enemy has been defeated.
ขอ3 stack ก่อน ฟาร์มไปก่อนนะครับ คือก็ไม่รู้แหละ ก็มันตัวแบบ damage แหละถ้ามันโดน burst ทีเดียวก็น่าจะตายไหมบัตเตอร์ฟลาย ต้องลองไปดูก่อนครับ
การวิ่งหนีไม่ช่วยแก้ปัญหา
รองเท้าเกาะด้านบนมีมาอีกหนึ่งคนแสดงว่าตรงนี้เอ้าฉีอยู่ล่างฉีอยู่ล่าง หลบก่อนเข้ามา burst ตรงนี้
Super creep กำลังถูกส่งออกไป
ปล่อยเข้าไปครับสู้กับโตโร่ เหมือนสู้กับหิน แปลกๆว่าโลมมารับด้านบนคนเดียว
An enemy has been defeated.
สวยว่ะวันนี้เจอคนเล่นโบ๊ทบาลอน ดีทุกคนเลยนะไม่มีคนเล่นแย่แล้วแบบว่า
การมีชีวิตที่ดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง
โหดจัด เกมนี้เอาหน่อยแล้วกันเสียเวลาเข้าไปเลยของเขาไม่รู้ เอ๊ะไง <laughs> เอ๊ะไง คอนเทนต์อะไรผมเข้าน้ำมา คอนเทนต์อะไรลดเลือดไปก่อนไปเติมฝั่งนู้นลดเลือดไปครึ่งหลอด ขอแรงใจให้เพื่อนๆโอ้โห
Has been defeated.
เดี๋ยวเราป้อมให้เพื่อน ครับผมเดี๋ยวจัดให้
เบื่อนะ
สวยๆเลย มาครับต่อมาเราไปดาบถึกเลย จัดให้งามงาม แต่ว่าด้านล่างก็ไม่ได้เสียป้อมนะแค่แบบว่าแพ้ไฟเฉยๆนะครับ โอเค
Destroyed a
ป้อมเลนกลางของเรา
แต่ว่าไม่ทันว่ะลงกลาง
An enemy has been defeated.
เบิดทันเด้อแตกนะครับนี่ ไม่แตกไม่เอาให้แตกละเพื่อน ลง โอ้ยเดี๋ยวมาลงด้านล่าง ต้องขึ้นบนต่อ ชีวิตชีวิต ชีวิต โดนนะโดนนะ ยังไงสิ วีกมายิงก็ดิ ยิงดิเพื่อนกดวีก็ยิงดิครับ แอบมาแอบบั่นอยู่นะครับผม แต่ถ้าเป็นพวกฟิกเกอร์อะไรอย่างนี้ก็ตามง่ายหน่อยนะ แต่มาลอง test ดู test ดู ไหนๆก็ได้ไหนละ เลือดครึ่งหลอดแบบนี้ไม่น่าซัดนะถ้าเลือดเต็มแน่ น่าลองอยู่
การวิ่งหนีไม่ช่วยแก้ปัญหาอะไร
เลือดประมาณนี้ไม่น่าซัดเลยครับ จะเอาอย่างเดียวเลย
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวรอตอนที่เราเลือดเต็มอ่ะมีวีคมีดาบถึกอ่ะเดี๋ยวเราเจอกัน
Your team has destroyed a tower.
รอดูสักครั้ง จะออก Broken Spear มาเขาได้จ่อเราเข้าเหรอวะ ก็น่าจะเข้าอยู่ครับถ้าออกรองเท้าแค่รองเท้าก็ได้อยู่
ผลลัพธ์เท่านั้นที่สำคัญ
แล้วก็โดน Broken Spear อยู่
An ally has been defeated.
ว่าขยันเติมจังวะ มากูไปบ้าง
An ally has been defeated.
<laughs> มาฉันไปบ้าง
Your team has destroyed a tower.
มาที่เลนกลางไม่มีอะไรแล้วตอนนี้ <coughs> หลังมา วิทีเดียวเลยทีเดียวเลย โอ้โห
An ally has been defeated.
โอ้ ย โอ้ตายว่าไม่เอ้ยทีเดียวเลย สยองเลย น่าจะไม่ work นะครับ สายระเบิดยังดูดีสาย flicker ยังดูดี ดูดไป เดี๋ยวรอเพื่อนมาครับ
Enemy has been defeated.
หนึ่งหนึ่งกับบาจ้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้องได้ fight ต้องได้ fight
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ส่วนแม่งเลยแล้วกัน
Been destroyed.
ส่วนแม่งเลยแล้วกัน
Enemy has been defeated.
เสียวิ่งแล้ว
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ชุดหนึ่งเอาเอราดอร์ไม่ตายก็ตอนนี้
Been defeated. Your team has destroyed a tower.
เอา
Enemy double kill. Shut down.
การวิ่งหนีไม่ช่วยแก้ปัญหาอะไร
ต้องฝั่งไฮยาเตะตีว่ะ น่าจะเดินกลับไปทางไฮยาเตะไฟเอาฟ้า ยังไงสิยังไงสิโดนหนึ่งเต็ม
You have been defeated.
ๆอ้าว <laughs> ตายไปแบบงงๆถึงว่าจะบินแบบว่า <coughs> ไม่มีอะไรทำเลยตรงนี้
ผลลัพธ์เท่านั้นที่สำคัญ
เผื่อเอราดอร์มาเอ้าแต่ว่าเปิดมังกรเนี่ย
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ไม่มีใครโซน
ระวังพุ่มไม้
ถ้าคนตบเปิดพุ่มต้องเป็นผมเลยเนี่ย มาแล้วว่ะมา
หวังว่านี่จะไม่น่าเบื่อ
ดาบวีดาบถึก ดาบวีดาบถึก ค่อยๆกดที่ดันแล้วมา solo queue
Enemy.
solo queue ดาบวีกดาบถึกตบ meta วะน้อง meta lane ไม่ถึงไง จริงๆเราเร่ง speed ได้แต่ผมไม่รู้ว่ามาจ้ากด ulti ไปหรือยังเนี่ยครับ ดูเหมือนจะยัง อยู่นี่ป้าป้าป้ามานี่เลยมานี่เลยอันติทีครับ มานี่เลยตีตีตีขี้ขี้ขี้
You have defeated an enemy.
<laughs> ตัวเจาะร้อยนะครับผมเพื่อนๆแต่ว่า Butterfly มันจะมี buff คีอยู่แหละของมันนะครับ มันเจาะร้อยเลย ไปตอนที่ออมนิอาร์มแล้วกันเอาตัวบางไว้ครับออมนิอาร์มจะแรงกว่าตัวบางมาก หมีก็น่าจะใส่กับเอเลนดอร์ได้แหละสลายเทพนี้ มาทำลาย จุดอ่อนของมาจ้าครับคืออันติ กับเชื่อม ถ้าเชื่อมก็ อันตรายอยู่ มาเรื่อยๆครับตรงนี้ มาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราจะ ปล่อยบน หรือว่าปล่อยไหนดีครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวดูโซอ่ะเดี๋ยวต้องดูโซ ไฮยาเตะก็กัน ดูโซแป๊บ แอดโอ้โหมัน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
จะตายเพื่อนมันปีต่อย
Dark Slayer
อ้าวหลุดคู่โรนัลโด ไม่ได้หลุดเดียวนะครับผมหลุดคู่โรนัลโด คู่โรนัลโด หลุดคู่เหรอครับ หลุดคู่อะครับ ดาบวีคช่วยชีวิตมีวีค2วีคครับ เรียกว่าถึง2แอน
เคลียร์เลนก่อน
หลุดคู่ เอ๊ะ
An enemy has been defeated.
โซละ ดูโซละเซฟิลานิ่งเงียบไปเลย
Defeated.
เอานี่อาร์มาครับ
Enemy double kill. Your team has destroyed a tower.
น่าจะได้มั้ง ได้ครับ โอเค รอดักฝั่งนี้เลย
Defeated.
ดูโซละ ได้เจาะก็น่าจะดีครับ ใช่ไหม ผมว่า พวก
ระวัง Abyssal
มูรามาสาก็ดีโบเคนก็ดีนะครับสองอย่าง แต่ถ้าจะให้ออกก็ น่าจะเป็น มูลาก็ได้มั้ง
Destroyed a tower.
ไอ้นั่นก็ออกเป็นฟอสการ์ดอยู่ มูลาก็ได้มั้งครับผม ว่า
Dark Slayer ยังไม่เกิด
น่าจะดี damage ไปเลยนี่ออกของแทงด้วยไกอาร์ด้วยครับป่าเขา <laughs> ไอ้ขยันพิมพ์ด้วย โอดิวิวก็น่าสนใจครับ โอดิวิวป่ะ บัฟเกาะขึ้นมาก่อน ถ้าโดดเข้ามาตายนะครับเนี่ย เอาโดดใส่เงี้เรียบร้อยดาบวิกมาเพื่อนเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย คุณตัวเปิดจิงโจ้อยู่แล้ว หมีสวยดิครับน้อง
กำลังไป
<laughs> จริงๆไม่ได้เอาไปบัดเข้าน้ำมาเพื่อน ให้มันอันติ สวยใส่เลยเพื่อนคิ้วเรามาด้วย ให้เพื่อนใส่เลยเรียบร้อย แอคอย่างนี้ไม่มีอีกไฟครับ <laughs> แอคอย่างนี้ไม่มีอีกไฟครับ <laughs> โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับเซิร์ฟเดี๋ยวผมจะไปลอง เล่นแบบเต็มๆดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็ไม่มีเวลาแล้วเอาไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ Butterfly สายดาบถึก2อันนะครับยืนกับ meta offlane ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาตัวไปก่อนสวัสดีครับผมเริ่มไปเขียวแล้วเนี่ย เอาเรื่อง